สัวติเนี่ย
อืม ตำโคราช
อืม
มันบ่แม่นร้านเดียวกันกับที่เคยซื้อ
นี่ล่ะเราไปซื้อให้นั่นนะ
อืม ทานส้มตำด้วยกันทุกคน หมึกกรอบดีมาก โอเคว่ะ ร้านที่เอ่ยกินนั่นจิจัดจ้านกว่านี้
โอ้หมึกตัวนี้ค่อยนึกว่าหอย
อืม คือบ่เห็นมีหัวหอยโอนี่
เนี่ย
บ่บาปคน แต่ดีตรงที่ว่าเขาให้ผักลวกพร้อม ร้านนั้นบ่ให้ ใส่หมูยอด้วย อืม พี่ชูมั้ย
แซ่บอยู่
คันเผ็ดกว่านี้ค่อยสิแซ่บ
ว้ายกินบ่ได้ดอกพริกกัน ก็พอบ่รับเผ็ด
ไตบ่ดีคือกันกับของสลอ
ไปเฮ็ดเฮ็ดฮอดได้เลย เอ เอฟ จอ
หืม
เฮ็ดฮอดได้เลย เอ เอฟ จอ
ว่าบ่พอสองมือ แซ่บก็พอว่าซั่น หัวขวนกันว่าโอ๊ย
เสื้อบ่ตั้งแต่ปีใหม่มายังเข้าไปอยู่กิโน หลุดหลุดมาเป็นเดือนกว่า
เก็บกระเพาะโอ๊ย
หรือมื้อนี้ยังหลุดอยู่
น้ำหนักขึ้นแบบมหาศาลเลยนะจุดจุดนี้
มันบ่ได้พอสามมื้อดอกก็บอกบอกไอ้ฝ่ายไอ้ฝ่ายบ่ได้พอสามมื้อดอก
สิเว้าหยังก็ซุมที่ใน TikTok ว่าเพิ่นมันแม่นบ่ล่ะยายบ่ทำทรงตกยามมื้อแลงมากินโยเกิร์ตเดี๋ยวเพิ่นกินไข่หน่วยหนึ่งยามมื้อเช้าก็ไข่สองหน่วยแล้วก็เนื้ออกไก่ฉีกเห็นใจเพิ่นลวกบรอกโคลอกบรอกโคลีสรุปแล้วได้ว่าผัดเปรี้ยวหวานซ้ำ
ร้านหนูมันเขาเขาทำไมเนาะว่าใจมันหนักแน่นคือตะกี้มาแรงมาหิวอยากกินนั่นอยากกินนี่
อืม
หยุดมาเป็นเดือนกว่าเลยเขาสองเดือนแล้วมั้งหยุดตลอดเลยแต่น้ำหนักก็ยัง ห้าสิบสี่ห้าสิบห้าห้าสิบสี่ห้าสิบห้าแค่
ถ้าเราลดแบบนั้นมันก็สิอืมมันก็สิบ่ค่อยเด้งบ่ค่อยโยโย่ดอกต่อให้เรากินหลายปานใดมันก็บ่เด้งโอ้ยผักลวกหลายเนาะแต่ว่าหวานโพดว่าเอ่ยว่ะ
อืมหวานอยู่อืมเนาะ
อืม
เขาบ่บีบบักนาวให้เนาะ
เขาหั่นใส่เลยเบิ่งแหน่พุ่น
บ่มักบ่มักในร้านใดบ่บีบบักนาว
อืม
สูตรเขาที่เขาที่เขาเขาคือสิหัวบักนาวมันออกน้ำมันออก
อืมแล้วก็ใส่น้ำบ่อันนี้นำบ่มะขามเปียกบ่ตัวกลัวหลาย
ให้ฝ่ายเปิดเบิ่งที่หนูส่งมาให้เจ้านะบัตรที่อัน
อิหยัง
บัตรสด
อืม
ของเมืองไทยกรุงไทยมันมันมาของหอยฝ่ายแหละ
อืมยอดเงินหลายบ่ห้าหมื่น
ของฝ่ายมันหักในในเงินเดือนของฝ่ายแล้วนะบังคับหัก
ของมันก็ถูกหักมันเฮ็ดงานว่าหั้นมันก็ถูกหัก
อืมพอออก
แต่ว่าเอื้อยว่ามันบ่มีบ่มีบัตรเดียวดอกมันมีหลายบัตรกว่านั้น
หลายบาทมันสมัครทีละทีละบัตรทีละบัตร
อืม อืม
เฮ้ยเฉพาะเราออกนะแบบนี้
อืม เฮ็ดได้เฮ็ดบ่ได้
อืม
ได้ก็ถูกหัก
บ่พี่พี่อำ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บ่หรือสามสิบ
มัน มันหักก็จริงนะแต่ว่ามันลดไปไปลดต้นพวกนั้นเด้เขาสิมีบังคับคดีมาเลยว่าของไอ้ฝ่ายมันหาหมื่นบ่ทั้งหมดหาหมื่นสามโบนัสก็เจอหักแปดพันกว่าบาท
อืม อืม
ห้าสิบห้าสิบ
อ๋อ
เฮ็ดโอทีพันกว่าหักไปสี่ร้อยกว่าบาท แล้วเขาก็เก็บเก็บใบสลิปเขาไว้ ถ้าถึงหักถึงหาหมื่นอะไรปึ๊บ ไปกรมไปกรมแรงงานไปยื่นให้เขาว่าหักเบิดแล้วจั่งซี้เราก็ขอบัตรปิดมาให้เขา
อืม
อืม มันบ่ได้ว่าหักแบบว่าหักทิ้งไปซื้อศูนย์เปล่าจั่งซี้นะเออ
เพราะว่าง่ายว่าถ้าเราไปทำงานอยู่ไสเราเราหนีได้ ณ ตอนนี้ แต่ว่าถ้าถ้ารับชื่อเราเข้าในระบบ
หักคือเก่า
หักอือ
อืม
มันบ่คือของฉัน เกือบสิพอสิบปี มาเฮ็ดงานโรงงานเท่านั้นมันตรวจเจอเลยทันที
แค่กรอกใบสมัครนะเขาโกไอ้เขาอืมประกันชีวิต
อืม
ประกันสังคมน่ะเด้งขึ้นเบิด คุณสิหนีมันน่ะหนีบ่ได้ตลอดชีวิตดอก
หนีบ่ได้ บ่คือหนี้ อั่น รถเดะ เครดิตรถ
พวกธนาคารมันลิงก์กันอยู่แล้ว ดูก็ยอมให้มันหัก เพราะเขาเกิดสมมุติว่าสามหมื่นเรามีเงินสดสองหมื่นเราก็ไปปิดจั่งซี้นะ ก็ยอมให้มันหักเป็นเป็นปีสองปีสามปีไป
แม่น
เนาะเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังบ่มีเงินก้อนให้มันไง
แม่น
อืมเพราะว่ายอดทั้งหมดของไอ้ฝ่ายมันห้าหมื่น ห้าหมื่นคือบัตรสองบัตรเดะ แล้วอีกเงินสดอีกต่างหากเดะ
มา
อืมทั้งหมดแสนหนึ่งอะ มีฝ่าย
อืม บัตรกดเงินสดของฉัน เท่าใดวะ หมื่นสองหมื่นสองพันบ่ พอมันพอมันเสียปุ๊บก็เอาใบ ใบมรณบัตรไปให้เขา
อืม
เขาก็ อืม ปิดให้เลย โชคดีไปค่ะ
อืม แล้วพี่ว่าสิ่งนี้อ่ะหาเหตุการณ์บริษัท
อืม
เหตุงานที่ว่ารับเงินสดเท่านั้น
แม่น
หนีเขาบ่ได้ดอกหนีหนีติดติดตายกันบ่ได้นั่นก็ตายทิ้งซื่อ
อืม มันมีผลในระยะยาว
แม่น เราก็ต้องยอมรับมันน่ะเพราะเราเป็นหนี้เขาอะพี่อำเข้าใจบ่
อืม แม่นเงินเขาให้เนาะ
เออ เงินเขา
อืม
พวกหนูก็ยอมยอมรับให้ให้ที่ให้มันหักนะมันแล้วแต่ในฝ่ายโบนัสออกก็เออใช้เครื่องเดียวก็สร้างมันก็ว่าจั่งซี้มันหักไปมันบ่ได้ว่าหักถิ้มไปซื่อเรามันยังหักต้นต้นเงินเราจั่งซี้
อืม เอาไปเป๊ปซี่เลยส่งมาไป
ที่จริงว่าสิไปปิดเดะพี่อำเขายื่นมาเจ็ดหมื่นเนาะว่าสิเอาเงินแม่เงินแม่อยู่บ้านไปปิดบ่ว่ะมึงเป็นหนี้มึงก็ต้องรับผิดชอบชีวิตมึงเอาเดี๋ยวสิยื่น
อืม อีตนว่าติ
เดี๋ยวตุนลาวเนาะแล้วซอยมาจักกี่แสนเอาเว้าซื่อซะแม่หนูน่ะซอยทางนี้
อืม
ซอยทางหนู